สวัสดีครับ <laughs> วันนี้วันที่ 1 กันยายนครับ หายไปเลยครับช่วงนี้ เดือนสิงหาคมครับ เป็นเดือนที่ เหนื่อยครับ <laughs> ไม่สบาย ยังไม่หายเลยนะครับ เป็นตั้งแต่วันที่ 7 ที่ 8 สิงหานะครับ แล้วก็ ไอ แล้วก็เป็นเหมือนไข้หวัด หมอบอกว่าเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอนะครับอ่อนๆ <coughs> แต่ผมว่าเป็นโรคชอบไอ มิกอย่ายกมือมิกอย่ายกมือถ้ายกมือมันจะนึกว่ามีของในมือไงน่ะน่ะน่ะมันจะเอาที่ของไป ขนุน ไป ขนุนนี่ตัวแสบครับ ไปมิกไล่สิมิกไล่ มิกไล่ไป มิกถือไม้ต้องหาไม้อันนึง ไม่งั้นมัน นึกว่ามีของไง ขนุน เฮ้ย เฮ้ย มีโอกาสต้องทำครับเพราะว่า เรามีน้องหมาเนี่ย6 ตัวครับ แล้วก็บันไดเนี่ย วันนี้เลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับให้ช่างพจน์มาช่วยทำ ที่กั้นทางขึ้นบันไดครับ นี่เราก็ได้ <coughs> ประมาณนี้ครับวันนี้ผมมาทาสี สวยเลย เป็นไม้พาเลทนะครับ แล้วก็เขาใส่เรียบแล้วก็ผมเอาสีไม้สักทองมา สวยเลยเนาะสวยเลยดูดีเลยครับ <coughs> แล้วก็คิดว่า มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นร่องๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเฮ้ยมันเดินจับเหมือนมันลำบากครับเราก็เลยเอาท่อ PVC นะครับผ่าร่องมาครับแล้วก็ใส่ <coughs> แค่นี้ก็เหมือน เราเห็นในแบบว่าเขาทำรางน้ำอ่ะ ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันน่าจะใส่ได้ครับ ก็ทำไปก็สวยเลยครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ย มันมีเหล็กฉลุอยู่ครับ <coughs> ก็เลยมาใส่เหล็กฉลุครับมันก็เป็นเหล็กบนไม้ครับ ก็เอาสิ่งที่เรามีอยู่นะ ผมไปซื้อไม้มาแค่2 มัด แล้วตรงนั้นมันก็มีเหล็กอยู่ แล้วก็ให้ช่างพจน์มาช่วยนะครับ สวยเลยนะครับที่กั้น น้องหมาไม่ให้ขึ้นบันไดครับไม่งั้นน้องหมาซนครับ ชอบนอนบริเวณนี้ นะครับแล้วขึ้นบนบันไดนี่มีแต่รอยเท้าเขา ตอนนี้ก็มีรอยเท้าแมว <laughs> ก็ยังดีครับรอยเท้าแมวไม่เหมือนหมา น้องหมาเล็กกว่า <coughs> ยังมีต้นไม้สวยมากเลย นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำนะนี่ครับ ค้าง เห็นไม้มันเหลือครับ <coughs> เป็นไม้ยูคานะครับไม้ยูคา นวิทย์เอามาทิ้งไว้ให้หลายท่อนเลยครับ ก็เลยอยากทำค้างแล้วก็เดี๋ยวไปเอาพวงคาม ที่อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวไปขุดนะครับเรามาปลูก วันนี้ก็อยากทำที่นั่งตรงนี้นะแต่มันไม่ไหว <coughs> ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ ยังไม่ดีครับมันเป็นช่วงที่แบบ หลายอย่างครับ <laughs> เลยไม่หายครับ นี่ผมอยากให้ดูว่า ผมมีแหน่แดงนะ เนี่ยครับเนี่ย <coughs> ได้ลงมาปล่อยหน่อยหนึ่งครับแล้วตอนนี้กระจายไปทั่วเลยครับ ถือว่าโชคดีนะ ที่จริงมันไม่ค่อยจะอยู่เลยครับส่วนมากมันจะเป็น เดี๋ยวนานๆไปมันจะเป็นแหนเป็ด <laughs> ตอนนี้เป็นแหนแดงอยู่นะครับ เป็นชั้นๆช่อๆนะครับ เนี่ยตักไปให้ปลาได้หลายครั้งแหละเดี๋ยวนี้จะตักไปอีก <coughs> ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็คิดถึง ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับก็คิดถึงอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าได้มีงานเพิ่มนะครับ ทำกรง <coughs> กั้นน้องหมานะครับ ก็ มีอะไรที่ทำได้ก็อยากจะทำไปเรื่อยๆครับ ดูดีนะ เพราะว่ามันสวยตรงที่สีนะ หาสีแล้วมันสวยดี สีเบเยอร์ไม้สักทองครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับกับบ้านสวนวริศรานะครับสวัสดีครับ